อ๋อมีอีกเรื่องอย่างเมื่อวานอาจารย์ไม่อยู่ผมมามีผู้ชายคนนึงอายุเท่าไหร่นะครับ 90เข้ามากราบพระอาจารย์เป็นครั้งแรกที่เห็นคาตาพระอาจารย์ให้คนหยิบเงินมาท่านไม่ได้แตะนะจับแขนเนี้ยแล้วยื่นให้
พระยายใส
หลวงพ่อหยิบเงินยื่นให้
เป็นปึกเลยแล้วหลวงพ่อก็เล่าบอกตอนที่หลวงพ่อไป
ไปธุดงค์มันไปบิณฑบาตไกลแบบนี้
อยู่ในถ้ำ
แกเลยรับอาสากับเมียแกขึ้นไปทำอาหารให้อยู่บนภูจนออกพรรษาแกไปอยู่ด้วย3 เดือนไปทำอาหารให้แกเห็นเหนื่อยว่าอาตมาแต่ก่อนมันบิณฑบาตไปกลับ16 กิโลไป8มา8
บุญใหญ่ครับได้อุปถาก
นี่คือเมตตาที่ท่านทำให้เห็นชัดเลย
ขอบคุณพี่มิกขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่เป็นหนึ่งนะครับคนที่มาเป็นต้นบุญ
ยินดีครับ ยินดีครับลุง ครับ
นะครับในการเชิญชวนพี่น้องประชาสัมพันธ์นะครับหวังเหลือเกินนะครับว่าพระนั่งเมืองสร้างไม่เสร็จในวันเดียวต้องช่วยกัน
ยังต้องการทุนทรัพย์อีกเยอะครับถ้าใครก็ตามเนาะที่อยากจะมีส่วนร่วมเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของพุทธศาสนาเลยยินดีครับ
แต่เราเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งคุณขาถ้าตามตำราโบราณนะ